ร้านเล็กควรยิง LINE Ads วันละกี่บาทถึงจะไม่เจ็บตัว คำถามยอดฮิตของ SME งบจำกัด เป็นคำถามที่เจินโดนถามบ่อยมากๆ คือ โค้ชคะ ร้านเล็กควรยิง LINE Ads วันละกี่บาทดี วันนี้ค่ะ EP สาม ค่ะ เจินจะมาตอบกันแบบตรงๆไปเลยค่ะว่ายิง ad น้อยไปเท่ากับไม่เห็นผล ยิง ad มั่วไปเท่ากับเจ็บตัวแน่นอนค่ะ ร้านเล็กหลายร้านนะคะ พลาดกันตรงนี้ค่ะ บางร้านนะคะ ยิง ad วันละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาทค่ะ แล้วบอกว่า ad มันไม่ work แต่บางร้านค่ะกลับกันเลยค่ะ อัดงบ ad หนักมากตั้งแต่วันแรกค่ะ สุดท้ายนะคะ งบหมดเร็ว แต่ไม่รู้ว่าได้ผลจริงหรือเปล่าค่ะ ถ้าคุณเป็นร้านเล็กนะคะ แล้วงบประมาณนะคะ หลักพันถึงหลักหมื่นต่อเดือน เจินแนะนำแนวคิดนี้เลยค่ะ หนึ่ง ค่ะ ดูงบเป็นต่อวันไม่ใช่ต่อเดือนค่ะ LINE Ads นะคะ จะทำงานจากงบรายวัน ถ้างบต่อวันเบาเกินไปค่ะ ระบบจะเรียนรู้ช้าและก็ไม่เห็นผลค่ะ สอง ค่ะ งบเริ่มต้นที่เหมาะสมสำหรับร้านเล็กนะคะ เริ่มที่ประมาณ สองร้อย บาทถึง สามร้อย บาทต่อวันกำลังดีค่ะ พอให้เห็นสัญญาณว่า ad work หรือ ad ไม่ work ค่ะ สาม ค่ะ อย่ายิงยาวทั้งเดือน แทนที่จะยิง สามสิบ วัน ลองบีบให้เหลือ สิบห้าถึงยี่สิบ วัน ให้งบต่อวันแรงขึ้น ผลจะเห็นชัดมากกว่ากันเยอะเลยค่ะ สรุปง่ายๆเลยค่ะ ไม่ต้องยิงแพง แต่ต้องยิงให้แรงพอค่ะ และสำหรับใครนะคะที่เป็นมือใหม่ ยังไม่เคยยิง LINE Ads มาก่อนค่ะ วันนี้ค่ะเจินมีโค้ชทดลองยิง LINE Ads สำหรับผู้ใช้งานใหม่ เอาไว้ให้ไปลองยิงจริงแบบไม่ต้องเสี่ยงงบตัวเอง ใช้โค้ชนี้ใต้คอมเมนต์ เข้าไปรับเครดิตโฆษณา หนึ่งพัน บาท เมื่อใช้โฆษณาครบ หนึ่งพัน บาท ใช้ได้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวานี้เท่านั้นนะคะ เริ่มจากงบฟรีแล้วค่อยขยับแบบมั่นใจไปพร้อมกับเจินค่ะ